สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้นะฮะผมมานั่งอยู่ที่สวนมะม่วงคุณผู้ชมนะครับ อยู่ที่ตำบลบางละกำนะฮะอำเภอบางเลนนะจังหวัดนครปฐมนะฮะอยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะตรงนี้นะฮะสวนมะม่วงแปลงนี้นะครับโอ้โหผมเดินเข้ามาสวนนี้นะสวยมากเลยนะฮะลูกใหญ่ลูกดกนะครับ เป็นพันธุ์อะไรนะครับ แล้วมะม่วงนี่ปลูกนานสักเท่าไหร่นะครับ แล้วไปขายที่ไหนยังไงนะครับตอนนี้ผมมานั่งอยู่กับเจ้าของสวนแล้วฮะคุณพี่นุชนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยสวัสดีครับ
ดีค่ะดีค่ะ
คุณพี่นุช แล้วก็พี่
ประเสริฐครับ
ประเสริฐ ประเสริฐคนไม่มีแฟนนะครับ อันนี้เจ้าเก่าอยู่แล้วนะ
อันนี้ไม่ใช่เจ้าของสวนนะครับวันนี้วันนี้พามามาเยี่ยมเยี่ยมที่สวน
นั่น พามาพามาเยี่ยมเยียนนะครับ ก็ ตรงนี้ก็สวนนี้เป็นของพี่นุชเนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วพี่นุชมะม่วงพันธุ์นี้พันธุ์อะไรที่เห็นอยู่เนี่ย
เขียวสามรสค่ะ
เขียวสามรส
ใช่ค่ะ
ก็กินอันนี้คือรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ยังยังไม่มี
เค็มไม่มี <laughs> เค็มไม่มี
รสมันครับมันมัน
เป็นไงมันมันกินแล้วมันมันรสชาติมัน
อ่า
อร่อย
อร่อยค่ะ กิน กินกับข้าวเหนียวก็ได้
แล้วฮะ
ค่ะ
แล้วมะม่วงพันธุ์นี้เขานิยมกินอะไรกินกินดิบ
กินดิบค่ะ ส่วนมากจะกินดิบ
มันเหมือน มันเหมือนมันเขียวเสวยเลยนะ
ใช่ค่ะคือ
ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหแล้วทำไมลูกมันใหญ่อย่างพี่ผมผมแปลกใจ
ก็คือว่า
มันมันยังไงมันมันเป็นพันธุ์ของมันโดยเฉพาะเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ มันเป็นพันธุ์ของมัน
นะฮะ
แล้วก็ ก็คือว่าเรามีตัวช่วยด้วย ก็คือว่าไอ้ตัว โอ ทู ตัวนี้ เอามาช่วยในการขยายลูก
อ๋อ ครับผมคืออย่างนี้
ค่ะ
สวนแปลงนี้นะครับ จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่เลย
ใช่ค่ะ
นะขี่รถมาประมาณ ผมตั้งมาประมาณห้าสิบห้าสิบห้าโลนะฮะห้าสิบห้ากิโลเข้ามาตรงนี้นะ
ค่ะ
แล้วเขาเข้ามาปั๊บเนี่ยมันเห็นแบบ แล้วอีกข้างเนี่ยตรงคลองตรงเนี้ยมันเป็นคันคูนะมะม่วงเต็มไปหมด
ใช่ค่ะ
นะครับมีมีทั้งลูกมีทั้งช่อมีทั้งดอกแล้วเห็นบอกว่า ต้นเล็ก ๆ ก็มีออกช่อด้วย
ใช่ค่ะ
ออกลูกเล็กด้วย
ถูกต้อง
แสดงว่าปีนี้มันออกกี่ครั้งเนี่ย
สาม ครั้งเลยค่ะ
ปีหนึ่งสามครั้งเลยโอ้โห
ใช่ ออกทวายทั้งกะปีนะคะ
แล้วต้นนึงนี่กะแล้วประมาณกี่ลูกฮะประมาณได้ไหมเฉลี่ย
มันเฉลี่ยเหรอ เราคิดว่าอยู่ประมาณสัก เออมันเยอะอะค่ะ
ร้อยกว่าลูกได้ไหม
มัน
น่าจะ
ร้อย
เยอะอะ
น่าจะเกือบเกือบสองร้อยลูกนะ
กว่าลูกนะ นะแล้วเกิดว่าลูกนึงนี้ตกประมาณ ถ้าลูกใหญ่ๆจริงๆเลยนะ
สองโลครึ่งค่ะ
ใหญ่สุด
ลูกละสองโลครึ่ง
ใช่ค่ะ
มะม่วงเนี่ยนะ
<chuckles> ใช่
ไม่ใช่แตงโมนะพี่
<chuckles>
โอ้ยมะม่วง
ใคร ๆ ใคร ๆ เขาคิดว่าเป็นมะละกอ <chuckles>
เออโหแต่ลูกมันใหญ่จริงครับผู้ชมครับแต่ว่าคือตรงคันคูตรงนี้นะฮะฝั่งฝั่งอ่าข้างนอกสุดเนี่ยจะเป็นมะม่วงที่มีลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่มองไปข้างในนะผู้ชมจะเป็นต้นมะม่วงที่ ไม่ได้ไว้ให้ลูกเลย
เอาไว้ขยายพันธุ์
ใช่ค่ะ ขยายพันธุ์
ไอ้มะม่วงที่อยู่ข้างข้างในเนี่ยมันเป็นคือเป็นขยายพันธุ์ก็คือว่าขายกิ่ง
ใช่ค่ะ ขายกิ่งใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ ที่นี่นะผู้ชมครับที่นี่ไม่ได้เน้นขายลูกเลยนะนะฮะไม่ได้เน้นขายลูกเลยแต่ว่าเน้นที่ขายกิ่งนะครับขายกิ่งหรือว่าขายยอด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าบอกว่าตกยอดนึงเนี่ยเข้าไปทำอะไรไปเสียบ
ไปเสียบ
อ๋อยอดนึงเท่าไหร่
สามสิบ บาทค่ะ
เฉพาะตัดยอดไปนะครับสามสิบบาท
<laughs> ยอดมะม่วงคุณผู้ชมสามสิบบาทโอ้ย <laughs> แล้วครับเป็นกิ่งอะฮะแล้วเป็นกิ่งอะ
กิ่งละ ร้อย ค่ะ ถ้าซื้อเยอะนะคะ ประมาณ ร้อย ร้อย กิ่งขึ้นไปจะเหลือ
ร้อยกิ่งขึ้นไปนี่คือกิ่งละร้อยบาท
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าผมผมหรือว่าท่านผู้ชมเขาอยากสนใจอยากมาซื้อสักห้าต้นสิบห้ากิ่งสิบกิ่งอะไรเงี้ยกิ่งเท่าไหร่
อันกิ่งละ สามร้อย ค่ะ
<laughs> กิ่งละสามร้อย
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วมะม่วงพันธุ์นี่เห็นบอกว่ามีที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะตอนนี้
แล้วเห็นว่าพันธุ์ที่เราเอาไปขายขายจำหน่ายไปเนี่ยเห็นบอกวันนี้ก็เห็นมีคนมาซื้อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะสามคนสี่คนที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขามาสั่งสั่งจองไว้
ใช่ สั่งจองไว้
แล้วเราก็มาตัดตัดขายให้เขา
ใช่ค่ะ
อันนี้ต่อไปนี่มะม่วงพันธุ์นี้มันก็จะมีไปทั่วแล้วใช่ไหม
ใช่ ก็คือว่าส่วน ส่วนลูกค้าส่วนเยอะน่ะ สุพรรณ
ครับ
กำแพงเพชรแล้วก็นครสวรรค์
ครับ ครับผมมันมันทั้งใหญ่ทั้งดก
มันดกด้วยใหญ่ด้วย
ค่ะ
เออนะฮะดกใหญ่โอ้โหใหญ่มากๆเลยผู้ชมดูฮะลูกเนี้ยลูกหนึ่งโลสองโลกว่าก็มีโลกว่าก็มี
ครับ อันนี้อันนี้เฉลี่ยแล้วก็
อ่ะ
ครับ
แล้ว เราเห็นบอกว่าที่ประเสริฐอันนี้ยังไม่แก่ใช่ไหม
ครับอย่างอย่าง
ใช่ค่ะ
นี่มะม่วงยังไม่แก่นะผู้ชม
อย่าง
นะฮะยังไม่แก่นะครับ
แล้วติดเป็นช่อนะไม่ใช่ลูกเดียวนะ
แล้ว อ่า
อันนี้ไม่ได้ผูกนะครับมาจริงๆ
แล้ว อ่าครับผมอย่าอย่าดึงนะฮะอย่าดึงเดี๋ยวหักกิ่งหักครับเนี่ยแล้วเห็นบอกว่าเอ่อมะม่วงพันธุ์เนี่ยนะฮะ เป็นพันธุ์ที่ส่งออก
เอ่อ บรูไนค่ะ กับมัลดีฟส์นะคะ
ไปที่ประเทศบรูไนผู้ชมแล้วก็ประเทศมาลดีฟเหรอ
ค่ะ
โอ้โหสองประเทศนี่มามารับมารับซื้ออ่าส่วนนี้เลยนะครับผมมารับซื้อส่วนนี้แล้วไอ้คนไทยนี่โอกาสที่จะได้กินไม่ค่อยมีแล้วมั้งเนี่ย
ก็มี มี มีมะม่วงที่ว่าประมาณสัก เอ่อ สี่ขีด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอกไซส์ตอกไซส์นะครับ
คนไทยคนไทยได้กินค่ะ
คนไทยได้กินครับได้กินอยู่ครับแต่ลูกเล็กอ่าลูกละสองสามขีดอะไรอย่างนี้แต่ว่าโลกโลกอย่างนี้นะฮะคนไทยหมดโอกาสเลยครับเพราะว่าส่งไปต่างประเทศนะครับมะม่วงส่วนนี้ส่งไปต่างประเทศนะครับผมแต่นี้ว่าเห็นบอกว่าพอได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท โอ ทู กล่องนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กล่องนี้แล้วเห็นบอกว่ารสชาติเป็นไง
เอ่อ รสชาติมันหวานขึ้นนะคะ จากจืดก็กลายเป็นหวานค่ะ
อ๋อแรกๆนี่ก็คือมันจะจืดมันก็มันดินมันก็มีส่วนนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับดินก็มีส่วนแล้วก็ฉีดผลิตภัณฑ์ของบริษัท โอ ทู คือตัวนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับฉีดไปแล้วเห็นใบมันจะเขียว
เขียวขึ้นนะคะ
ครับ
จากการ จากที่ว่ามัน มันกระด้าง ๆ อะค่ะ
อ่าฮะ
มันก็จะเริ่มเขียวขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ
เขียวเงาเลย
เป็นมัน ใบ
ใช่
นะ
เป็นมัน
ค่ะเขียวเงานะคะ
ครับเขียวเงาเลยนะแล้วใบขยายใหญ่ด้วย
ใช่
แล้วเห็นบอกว่าไอ้ฝั่งนู้นที่ที่เป็นเอ่อที่ใช้ใช้ไอ้ตอนกิ่งนะ
ค่ะ
แตกดีไหม
แตกดีนะคะ ออกใบอ่อน ออกใบอ่อน เอ่อ สีแดงสวยเลยอะค่ะ
อือฮึ คือคือฉีดไปปั๊บเนี่ยมันมันสร้างใบอ่อนขึ้นมาเลย
ใช้ได้ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าตอนกิ่งเราชอบใช่ไหม
ใช่ ตอนกิ่งคนชอบ เพราะมันจะสวย
<laughs> แต่ถ้าบอกว่าถ้ามะม่วงที่เอาไว้ลูกเนี่ย จริง ๆ แล้วถ้าสมมุติว่าเราเราเราดึงแล้วเนี่ย เขาจะไม่ให้ยอดใหม่ออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าอาหารเนี่ยที่ดึงขึ้นไปปั๊บพอมียอดใหม่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันจะไปเลี้ยงยอดใหม่ แล้วมันก็สลัดโลกให้พี่เสิร์ช
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับพี่เสิร์ชนี่ก็ต้องเซียนอ่ามะนาวกับชมพู่
อือฮึ
นะครับเพราะบอกว่าถ้ายอดใหม่ออกมานี่เป็นไง
ก็มันมันจะดึงเอาน้ำเลี้ยงไปหมด
เสร็จเลย
นี่แหละ
ก่อนที่ว่าเราเรามาแล้วผู้ชม อันนี้รสชาตินะที่พูดที่พูดคุยกันไว้นะว่าอร่อยขนาดไหนนะฮะโอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเลยนะ
อ่าอ่าไม้ผม
ดู ดูดิฮะเนี่ย โอ้
เนื้อสีเหลืองสวยฮะ
สวยมากเลยฮะดูเนื้อดิฮะเนื้อแน่นเลยนะครับนะฮะนี่ซีกเดียวนะครับซีกเดียว
แล้วเนื้อไม่แข็งมากนะฮะ
โอ้โหอะไรอะไรจะขนาดนั้นพี่เสิร์ชเอ้า
ครับครับครับ
โอ้โหพี่ ชิมชิมชิมอ้าวเจ้าของกินทุกวัน
อืม กินทุกวันเลย
นะ อ่าดูครับผู้ชมครับ เขามาส่วนนี้ไม่ได้กินนะแล้วจะเสียใจนะ เนื้ออร่อยนะดูดูเนื้อเนื้อเนื้อมันสวยมากเลยสีนะ
สีสีกระดังงาเลย
อืมเนื้อแน่นเลยครับผม
แล้วก็กรอบ
นี่ไปหาทั้งสวนนะฮะเพิ่งจะมีไอ้ลูกแก่นี่แหละเนี่ยนะที่เห็นลูกเบลเลอร์ที่เหลืองๆนี่มันไม่ยังไม่แก่นะ
เจ้าของสวนไม่ยอมเก็บให้เลยนะต้องไปดูลูกแก่
อ่า นะครับยังหายังหาไม่เจอไงลูกแก่มันหาไม่ค่อยเจอใช่ไหมครับเพราะว่าที่เห็นอย่างเนี้ยแต่ที่จริงผมดูเหมือนกับเหลืองเหมือนกับเหมือนกับแก่แต่ไม่แก่
ใช่ ไม่แก่ค่ะ ไม่แก่นะคะ
ครับ อือหืออ่ะชิมดูนะครับดูนะฮะดูแล้วน้ำตาน้ำลายไหลนะน่ะ
ๆ
<laughs> อือหือ อือหือ
สุดยอดจริงๆนะ
พอมาใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้วลูกใหญ่ขึ้น
อ่า
ใหญ่ขึ้นค่ะ
ทีนี้เรามามาเจอตอนที่เขาติดลูกแล้ว
แล้วเนื้อข้างเหลือเนื้อ
ครับ
เนื้อข้างในเหลือง
อ่า
เหลืองเลย
แล้วก็เหลืองก็เลยค่ะ
ครับ
กรอบด้วย
แล้วก็กรอบด้วย
อ๋อนะครับกรอบด้วยอร่อยด้วยเห็นเมื่อกี้ได้กินไปแล้ว
ใช่ใช่
นะได้กินไปแล้วนะชัดเจนเลยนะบอกว่าสวนที่นี่นะครับใครมานี่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ชิมหรอกนะครับเพราะว่าสวนนี้เจ้าของเขาจะดูแลเป็นอย่างดีเลยนะแต่พอพอพอผมได้มามาชิมได้มาดูเนื้อแล้วนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม
ใช่ ไม่ผิดหวังนะคะ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวัง
ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนตรงนี้
คือมะม่วงพันธุ์นี้นะลักษณะก็คือเปลือกหนา
ครับ
ผิวเลี่ยมสวย
ครับ
ทรงดี
อ่าลูกมันสวยมากเลยนะลูกสวยมากเลยเนี่ย
และดก ดกช่อหนึ่งหลายๆลูก
ครับ
แล้วก็โตอันนี้เหมาะที่จะเป็นมะม่วงส่งออกเพราะผิวมันหนาการขนส่งมันจะดี
อือฮึ
นะครับแล้วก็ อันนี้มันทนทานต่อการขนส่งนะฮะ
ครับผมแล้วราคาก็ดีด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วบอกเลยนะฮะ
แล้วรสชาติมันก็ดี
มะม่วงสวนนี้ปีหนึ่งออกสามครั้งผู้ชม มาดูได้นะครับมาดูได้เลยที่นี่ชัดเจนมากนี่เป็นพวงเยอะแยะไปหมดนี่ไม่ใช่เอาไม่ใช่เอาไม้ไม้ไปมัดนะเนี่ยมันของจริงผู้ชม
ใช่ <chuckles> ของจริงค่ะ
นะให้มาดูได้เลยนะครับมาดูได้
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ
อ่าพี่ครับ
ต้องมาทำด้วยมือเองครับ
ถ้าเกษตรกรท่านใดนะเขาสนใจนะครับผู้ดูเขาสนใจหรือว่าคนที่เขาจะปลูกมะม่วงเนี่ยถ้าเกิดเขาสนใจอยากจะมาดูอยากจะมาเห็นว่าไอ้มันจริงอย่างที่ว่าไหมโม้หรือเปล่าพูดจริงไหมใช่ไหมพี่
ค่ะ
อ่าพี่มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
มีค่ะ
อ่าบอกมาเลย
ติดต่อ ติดต่อได้ที่คุณเสรีแก้วเรณูนะคะ
ครับ ครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ ค่ะ
เอาอีกทีนึงเร็วไป
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์นะคะ
อ่า
สองศูนย์เอ่อศูนย์แปดเก้าสองห้าเจ็ดเก้าสี่เก้าศูนย์ค่ะ
สุด ครับ โทรเข้ามาเลย
โทรเข้ามาเลยค่ะเรายินดีต้อนรับค่ะ
หรือ ครับผู้ชม โลนึงหลายตังครับ <laughs> อ่าโล
<laughs>
แต่คุ้มครับ
นึงส่งเท่าไหร่ถามจริง
โลนึงส่งเอ่อถ้าถ้าเราขายปลีกก็อยู่ที่ร้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามายกทั้งสวนเลย ก็อยู่ที่ห้าสิบห้าสิบห้าค่ะ
สวนนี่ฮะเหมาทั้งหมด
กิโลละห้าสิบห้าครับ
กิโลละห้าสิบห้าบาท แต่ถ้าขายปลีก
หนึ่งร้อยบาท
โลละหนึ่งร้อยครับ
ครับ
อ่ามาชิมกันได้นะฮะที่นี่สุดยอดอร่อยนะครับผมผมได้ชิมแล้วไงที่พูดได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> เนื้อแน่นดีมากๆเลยครับครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับ คุณพี่นุชนะครับแล้วก็พี่ประเสริฐนะฮะที่ได้พูดมาคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับ อาร์ โอ ทู Forward เนาะได้ใช้กับมะม่วง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้เป็นครั้งแรกด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ใช้เป็นครั้งแรก
แล้วเห็นบอกว่าติดอกติดใจคราวหน้าก็จะใช้ตลอดเลยนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมะม่วงชุดนี้ก็แต่งกิ่งแล้วก็จะใช้อีกอะค่ะ
เอาอีกแล้วครับ โอทู Forward อีกแล้วนะครับผมนี่แหละครับ
ก็จะได้ลงอีกแล้ว
สุดยอดของนวัตกรรมของอสินค้าการเกษตรนะฮะ โอ ทู Forward ของเรานะก็ยังไงก็ต้องขอให้มะม่วงของพี่เนาะ
ค่ะ
ขายดิบขายดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นกิ่งเนาะให้ขายดิบขายดีแล้วจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ โอ ทู ของเราเรื่อยๆนะครับผมครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณค่ะ
สวัสดีครับ